Stop, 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 stop.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ hitztheme Channel นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla วันนี้นะครับเราจะอยู่ใน playlist ของ Tip and Trick กันนะครับพอดีว่ามีเพื่อนๆนะครับสอบถามเข้ามานะครับถึงปัญหานะครับที่เขาได้พบเจอนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานในส่วนของตัวที่เป็นเพจ Error 404 นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนว่านะครับปัญหาในเรื่องของเพจ 404 เนี่ยส่วนมากแล้วนะครับ เราต้องแยกก่อนนะครับว่าปัญหาเพจ 404 กับปัญหา Error 404 เนี่ยมันคนละประเด็นกันนะครับ ปัญหาเพจ 404 ก็คือปัญหาที่เกิดจากที่ URL ที่เรานะครับใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยอาจจะไม่มีอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะมีการปิดการใช้งานในเมนูหรือว่า URL นั้นไปแล้วทำให้เวลาเราเข้าสู่เว็บไซต์ของเราเนี่ยผ่าน URL นั้นๆเนี่ยก็จะเกิดปัญหาที่เป็น เพจ 404 ที่ไม่มีหน้านี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับ แต่ในส่วน Error 404 อันนั้นก็จะไปว่ากันตามปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัว extension หรือว่าส่วนเสริมต่างๆ แบบนี้ก็สามารถที่จะไปดูในเรื่องของตัวที่เป็น Error 404 แบบนั้นได้ ดังนั้นนะครับในเรื่องของตัวเพจ 404 นะครับเราก็จะมีวิธีการจัดการนะครับได้หลายรูปแบบมากนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราอาจจะมองเป็นในเรื่องของตัวส่วนเสริมนะครับที่เข้ามาจัดการในเรื่องของตัวเพจ 404 ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ในแนวทางของทาง hitztheme ของเราหรือว่าของผมนี้นะครับ ผมก็จะมีวิธีนะครับในการสร้างนะครับในเรื่องของไฟล์จัดการนะครับ ที่เราสามารถที่จะกำหนดในเรื่องของเพจ 404 เนี่ยให้สามารถที่จะ redirect นะครับจากปัญหาหน้าที่ไม่มีเนี่ยกลับไปสู่หน้าแรกของเว็บไซต์ได้ทันทีนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ไปติดตามชมกันครับผมไปดูกันเลย โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับในเรื่องของการกำหนดในส่วนตัวที่เป็น Error Page 404 กันนะครับ โดยที่อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกแล้วนะครับ ในเรื่องของการกำหนดการจัดการในเรื่อง Error Page 404 นี้นะครับ จริงๆมันก็มีวิธีในการจัดการอยู่หลายแบบด้วยกันนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาแนะนำในส่วนที่ผมทำการใช้งานในเรื่องของการกำหนดในเรื่องตัว Error Page 404 เนี่ยให้ redirect นะครับไปที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆ ในเรื่องของการทำตัว Error Page 404 เนี่ย เมื่อก่อนนี้เนี่ยเราจะนิยมในเรื่องของการกำหนดในเรื่องของการสร้างเป็นหน้า article หรือว่าหน้าข้อมูลที่เป็นเพจแบบ 404 ขึ้นมาใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆ แล้วมันก็สามารถที่จะทำแบบนั้นได้เหมือนกัน แต่ว่าในกรณีบางคนหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าถ้าเรามีการสร้างในเรื่อง article หรือว่าหน้าที่เป็น 404 ขึ้นมาเฉพาะแล้วนั้นเนี่ย มันก็จะต้องมีการกำหนดในเรื่องของการ index ต่างๆ เพิ่มเติมเข้ามาด้วย เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่กำหนดเนี่ยหน้า 404 ที่เราสร้างขึ้นมานั้น อาจจะไปเป็นหน้าที่มีอยู่ในรายการ sublink ในการค้นหาของ Google ด้วยก็ได้นะครับ ดังนั้นมันก็จะทำให้ในหน้าของการค้นหา Google เนี่ยมันก็จะดูไม่ดีขึ้นนะสำหรับในหน้าที่มีชื่อว่าเป็นerror 404 นั่นเองนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีที่ผมใช้ในเรื่องของการใช้ redirect นะครับเพจ 404 นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็จะใช้ hitztheme นะครับทดสอบให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เวลาเราที่จะเข้าในส่วนของตัวเว็บไซต์นะครับตามโดเมนของเว็บไซต์ของเราเนี่ยสมมุติว่าในที่นี้เป็น hitztheme.com ใช่ไหมครับ ถ้าในกรณีถ้าเราไปเข้าหน้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่มีหรือว่ามันอาจจะเคยมีมาแล้ว แต่ตอนนี้เราดันอาจจะปิด article นั้นไปแล้ว หรือว่าปิดเมนูไปแล้วเนี่ยแต่ URL เนี่ยยังมีอยู่ในการค้นหาของ Google หรือว่าเราอาจจะส่ง URL นี้ให้กับคนอื่น ซึ่งเขายังเคยใช้ตัว URL นี้อยู่เขาจะกลับมาใช้ใหม่เนี่ยเวลาเขากลับมาที่ URL นี้เนี่ยปุ๊บพอเขา enter เข้ามาตาม URL เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นหน้า 404 ไม่พบหน้านี้แบบนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะดังนั้นถ้าเรามีหลาย ๆ URL หรือว่าหลาย ๆ หน้าที่มันเป็น 404 แบบนี้มันก็จะเป็นผลที่ไม่ดีต่อเว็บไซต์ของเรานะครับ โดยอาจจะมีผลถึงในเรื่องของการทำดัชนีและ Index ใน Google ด้วยก็ได้ในส่วนนี้ ดังนั้นเราต้องมาแก้ไขในเรื่องปัญหาเหล่านี้กันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบในการทำกับตัวที่เป็น hosting จริงเลยนะ จริง ๆ การทำใน hosting กับตัวที่เป็น local host มันก็ไม่ต่างกัน แต่ว่าเวลาใช้งานจริงๆอ่ะผมจะแนะนำให้ทำกับทาง hosting จริง เพราะว่ามันอ้างอิงกับ URL จริง ๆ ที่เราใช้งานนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยล็อกอินเข้าสู่ตัว Control Panel ของ Hosting นะครับ แล้วก็ไปในส่วนตัวที่เป็น File Manager นั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็มาในส่วนของตัวที่เป็นไฟล์นะครับ ก็จะเจอไฟล์เว็บไซต์นะครับที่เราทำการติดตั้งอยู่ใน Hosting นั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราไปในโฟลเดอร์ Template นะครับคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ Template ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกเข้าไปสู่โฟลเดอร์ System ได้เลยนะครับคลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ ในโฟลเดอร์ System เนี่ยนะครับเขาก็จะมีไฟล์นะครับที่ชื่อว่า error.php แบบนี้นะครับ ถ้าในกรณีเราใช้โปรแกรม FTP เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยทำการ copy folder error.php ตัวนี้นะครับ copy ไปใส่ในโฟลเดอร์ template ที่เราใช้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เราใช้ไฟล์แบบ file manager แบบนี้เนี่ยให้เราทำการนะครับคลิกเปิดนะครับในเรื่องของไฟล์ที่ชื่อว่า error.php ขึ้นมานะครับคลิกตัวนี้ก่อนนะของผมจะเป็น edit code แบบนี้นะครับ เมื่อเราเปิดตัวโค้ดของตัวไฟล์ error.php มาแล้วเนี่ยให้เราทำการ copy ทั้งหมดนะครับ Ctrl A แล้ว copy มาไว้แบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นปิดตัวนี้นะครับ ปิดได้เลยนะครับ จากนั้นกลับไปที่โฟลเดอร์ template อีกทีนึงนะครับ จากนั้นก็มาที่โฟลเดอร์ template หลักของเรา ในที่นี้ผมก็จะเป็น hitztheme แบบนี้ ผมก็จะคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเข้ามาสู่โฟลเดอร์หลักของตัว template หลักของเราแล้วเนี่ย ก็ให้เราคลิก create ตัวไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับก็ให้สามารถสร้างในส่วนของตัวที่เป็น ไฟล์จากในคอมพิวเตอร์ก็ได้อาจจะเปิดพวกโปรแกรมทำ HTML แบบนี้นะอย่าง Dreamweaver แบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำการ new ขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็น HTML แบบเป็น PHP นะครับ เป็น PHP แบบนี้นะครับ create ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฮไลท์ทั้งหมดลบออก จากนั้นก็วางนะครับไฟล์โค้ดที่เรา Copy มาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอามาอัปโหลดขึ้นไปในโฟลเดอร์ template อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับไฟล์ที่ชื่อ error.php นั่นเองนะครับ แต่ใน hosting นะครับในส่วนนี้ก็ให้เราทำการคลิก new ได้เลย new นะครับ แล้วก็ create ไฟล์ขึ้นมา จากนั้นเราก็พิมพ์ error e r r o r นะครับ error .php แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำไม่ต้องใช้เป็น HTML template นะครับแล้วเราก็คลิกโอเคได้เลยนะครับ จากนั้นเราจะเห็นว่าเรามีไฟล์ error.php แล้วใช่ไหมครับ ให้เราคลิกนะครับ แล้วก็ทำการ edit ไฟล์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ในไฟล์มันจะว่างๆอยู่ก็ให้เราวางที่เรา copy เมื่อกี้ลงไปได้เลยแบบนี้นะครับเมื่อเรา copy วางลงมาในเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ให้เรา scroll ขึ้นมาด้านบนนิดนึงนะครับ ในนี้เนี่ยมันก็จะมีโค้ดในเรื่องของการที่จะเป็นset error ต่างๆ ในส่วนของตัวที่เป็นerror ของตัว Joomla นะครับ ทีนี้เราจะมาทำการเพิ่มในเรื่องของตัว error 404 กันนะครับ ผมได้มีการทำโค้ดนะครับ ให้กับทางเพื่อนๆเนี่ยไว้ copy เนี่ยเพื่อที่เอามาใช้เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวดูที่ description ได้เลยจะมีลิงก์ของ Google Drive ไว้นะครับ ก็ให้เปิด Google Drive ขึ้นมานะครับผมจะเปิด Google Drive ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ในนี้มันก็จะมีโค้ดที่ผมทำการสร้างไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ให้เรา copy โค้ดตัวนี้มาได้เลยนะครับ ตัวตั้งแต่ if เนี่ยนะครับ copy มาแบบนี้ จากนั้นนะครับกลับมาที่ตัวไฟล์ error.php ของเรานะครับ ในส่วนนี้นะครับ ให้เรานะครับทำการนะครับวางในเรื่องของตัวไฟล์เนี่ยนะครับ ก่อนในเรื่องของตัวที่บรรทัดที่ 17 ก็ได้นะครับ ก่อน if นะครับthis error ตัวนี้ก็ได้ครับ ให้เราวางไปได้เลยแบบนี้นะครับ จากนั้นเปลี่ยนตรงนี้นะครับตัว location ตัว URL ตรงนี้ให้เป็นโดเมนหน้าแรกนะครับ เป็น URL หน้าแรกของเรานะครับ ในที่นี้ผมก็จะเป็น hitztheme นั่นเองนะครับ hitztheme แบบนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราก็จะทำการใส่โค้ดแค่นี้นะครับ แล้วก็ทำการเซฟได้เลยนะครับสำหรับคนที่ทำในตัวไฟล์ทำในตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ เมื่อเราทำการวางไฟล์มาแล้วเนี่ยก็ให้เราเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็นโค้ดด้านบนตัวนี้นะไอ้เพิ่มเข้าไปโค้ดด้านบนตัวนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ URL เป็นโดเมนของเรา แล้วก็ทำการเซฟเป็นชื่อไฟล์ error.php แล้วก็อัปโหลดขึ้นตัวโฟลเดอร์ template อีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้โอเค ทีนี้สมมุติว่าเนี้ยผมทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วก็ทำการเซฟได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ตัว error.php แล้วใช่ไหมครับ ให้เรากลับมาที่หน้าแรกที่เราขึ้น 404 แบบนี้นะครับ ให้เราลอง enter อีกทีหนึ่งนะครับ พอ enter อีกทีหนึ่งปุ๊บเนี่ย ตอนนี้ระบบมันก็จะ redirect กลับมาที่หน้าแรกให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้เราก็จะไม่ไปอ้างอิงกับหน้าใดหน้าหนึ่งที่เป็น error 404 นะครับ ผมก็มีการทดสอบการใช้แบบนี้กับการ submit ใน Google แล้วก็ไม่ได้มีการแจ้งเตือนว่ามีปัญหาในการใช้งานแบบนี้ ดังนั้นเราก็สามารถใช้งานได้ แต่ว่า มันก็จะมีอยู่ว่าสำหรับบางคนที่ใช้ hosting ที่ต่างกันเนี่ย กรณีที่ใช้การใช้โค้ดแบบนี้แล้วเนี่ย จริงๆแล้วตรงส่วนนี้เราสามารถทำตั้งแต่ตัวที่เป็นในโฟลเดอร์ตัว System ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราเพิ่มในตัวที่เป็น Error ในนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าผมอยากให้แยกนะครับ ไม่อยากไปให้ไปยุ่งกับตัวที่เป็น Error ของตัว System ทั้งหมดของตัว Joomla นั่นเอง ถึงได้ให้มาทำการเพิ่มเข้าไปใน template ที่เราใช้อยู่ในส่วนนี้นั่นเองก็คือจะเป็น error.php แบบนี้นะครับ ทีนี้กรณีถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ปุ๊บ แล้วปรากฏว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเพจหรือว่าหน้าเว็บเนี่ยมันโหลดช้าขึ้นนะครับในส่วนนี้ อันนี้อาจจะเป็นเฉพาะบางคนนะครับไม่ใช่ทุกคนให้เราลองดูได้ว่าเอ๊ะเพจเรามีการโหลดช้าขึ้นไหมนะถ้ารู้สึกว่ามีการโหลดช้าขึ้นเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนในเรื่องของไฟล์ error อันนี้ได้นะครับเราก็คลิกเข้ามาในไฟล์ error อีกทีหนึ่งนะครับ edit code อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการเคลียร์ในบางส่วนออกเพื่อที่จะให้ไฟล์ตัวนี้ไม่ต้องโหลดเยอะนะครับ เราอาจจะเคลียร์ตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยuser joomla ตัวนี้นะครับ เราลบออกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ if ตัวล่างนี้ทั้งหมดนะครับ เราก็เอาออกนะครับในส่วนนี้นะครับออกให้เลยนะเหลือปีกกาปิดเอาไว้แบบนี้นะครับ ในส่วนตัวนี้เราเปิดไว้ก็ได้ แล้วก็ในส่วน body นะครับ ให้เราทำการเอาออกแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเหลือโค้ดประมาณนี้ที่จะโหลดในเรื่องของ 404 เท่านั้นเองนะครับ ก็ทำการเซฟได้เลยในส่วนนี้นะครับทำการเซฟนะครับ จากนั้นเมื่อเซฟเสร็จปุ๊บ เราก็มาลองrefresh อีกทีหนึ่งนะครับว่าเออตัวเว็บเรายังโหลดช้าอยู่ไหมนะ ถ้ายังดูแล้วเออยังโหลดช้าอยู่เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่สามารถใช้ตัว error.php ใน template ได้ หรือว่าในเรื่องของการเพิ่มสคริปต์อย่างที่ผมบอกได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับแล้วเนี่ยใช้งานได้นะครับ ก็ให้ใช้ตามนี้ลองทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับสมมติว่าผมลองทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับ ลองดูว่ามันจะกลับมาอ่านนี่มันก็redirect กลับเข้ามาที่หน้าแรกตามปกตินะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานเว็บไซต์ได้ตามปกติแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว Error เวลามันมีไม่ว่าคุณจะมาจาก URL ไหนก็แล้วแต่ที่เป็น URL ที่เราไม่มีแล้วเนี่ย มันก็จะถูก redirect กลับมาที่ในส่วนของตัวที่เป็นหน้าแรกของเว็บไซต์นั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับในเรื่องของการจัดการนะครับ การกำหนดตัว Page Error 404 แบบ Redirect มาที่หน้าแรกก็คงมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม สวัสดีครับ